ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 45 จากตอนที่แล้ว กลุ่มคนที่มาช่วยกันค้นหาแก้ว แม้จะวิดน้ำจนแห้งสะ กระทั่งลงมือลอกโคลนจนถึงดิน แต่ก็ไม่พบแก้ว ในที่สุดอาจารย์เสนกะเห็นว่า ทุกคนต่างอ่อนล้าเต็มที จึงได้สั่งให้เลิกค้นหา ส่วนตนเองก็รีบเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อกราบทูลถวายรายงานให้ทรงทราบ ท้าวเธอเมื่อทรงสดับจากอาจารย์เสนกะว่าไม่พบแก้ว ก็ทรงผิดหวัง แต่เมื่อเห็นว่าเขาได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ก็ทรงพอพระทัย จึงตรัสเอาใจว่า ขอบใจนะท่านอาจารย์ แม้ไม่ได้ดวงแก้วมณีมาเนี่ย แต่ท่านอาจารย์ได้ปฏิบัติหน้าที่จนสุดความสามารถของตนแล้ว เพียงเท่านี้นะ เราก็พอใจแล้วล่ะ แต่ผ่านไปไม่นาน ฝนก็ตกลงมาอีก น้ำจึงได้ไหลนองเข้ามาขังเต็มสระ แสงสว่างของดวงแก้วนั้น ก็พลันปรากฏขึ้นมาอีก ครั้นทราบถึงพระเจ้าวิเทหราช พระองค์ก็ทรงมอบหมายให้ท่านเสนกะ รับหน้าที่ไปดำเนินการค้นหาอีกครั้ง ท่านเสนกะ จึงรีบป่าวร้องให้มหาชน มาช่วยกันวิทน้ำและลอกโคลนเลนอีกครั้งหนึ่ง แต่แม้ท่านอาจารย์เสนกะ จะเร่งระดมคนมาช่วยกันค้นหา ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งพลบค่ำ แต่ผลก็ยังคงเป็นเช่นเดิม จำต้องเข้ากราบทูลรายงานต่อพระราชาด้วยอาการที่อ่อนล้าเต็มที ท้าวเธอทรงดำริว่า นี่นะไม่ใช่เรื่องธรรมดา ถ้าท่านเสนกะยังไม่อาจรู้ได้ แล้วใครล่ะจะรู้ ทันใดนั้น ท้าวเธอก็ทรงระลึกถึงมโหสถบัณฑิต ผู้รับใช้ใกล้ชิดพระองค์ จึงได้รับสั่งทหารให้ไปเรียกมโหสถบัณฑิต มาเข้าเฝ้าโดยเร็ว ครั้นมโหสถบัณฑิตมาถึงแล้ว จึงได้ตรัสเล่าที่มาของเรื่องราวทั้งหมดให้มโหสถฟังว่า พ่อบัณฑิตน้อยของฉัน ข่าวว่ามีแก้วมณีดวงหนึ่ง ปรากฏแสงเจิดจ้าอยู่ในสระโบกขรณี เราจึงได้มอบให้เป็นภาระของท่านอาจารย์เสนกะ ในการค้นหา แม้ว่าจะวิทน้ำจนสระแห้ง ทั้งลอกโคลนตมออกค้นหาแล้วก็ตาม แต่ถึงกระนั้นน่ะ ก็ยังไม่พบแก้วมณีดวงนั้น พ่อบัณฑิตเอ๋ย แล้วเจ้าล่ะ จะสามารถนำแก้วมณีดวงนั้นน่ะ มาให้เราได้หรือไม่ล่ะ มโหสถใคร่ครวญตามนั้นแล้วก็เห็นว่า เรื่องนี้น่ะ จะต้องมีเหตุที่ใครๆอาจคาดไม่ถึงก็เป็นได้ ครั้นท้าวเธอตรัสจบลง มโหสถบัณฑิต จึงรีบกราบทูลให้ทรงเบาพระทัยว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เหตุเพียงเท่านี้น่ะ คงจะมิใช่เรื่องหนักหนาแต่อย่างใดพระเจ้าค่ะ เธอว่าเรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างนั้นหรือ พระองค์ตรัสถาม พระเจ้าค่ะ มโหสถบัณฑิตทูลตอบอย่างมั่นใจ พร้อมกับได้กราบทูลสนองพระราชบัญชาด้วยความองอาจว่า ขอเดชะ พระองค์ผู้สมมุติเทพ ข้าพระองค์น่ะ ขอพระราชทานพระวโรกาส กราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จพระราชดำเนินไปยังสระโบกขรณี เพื่อทอดพระเนตรดวงแก้วมณีนั้นในเวลานี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นพระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับคำทูลเชิญให้เสด็จไป เพื่อพิสูจน์ความจริงเช่นนั้น ก็ทรงปลื้มพระหฤทัยยิ่งนัก จึงมีรับสั่งให้ตระเตรียมขบวนเสด็จ เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปสู่สระโบกขรณีนั้นในทันที บรรดาเหล่าอมาตย์และข้าราชบริพารทั้งหลาย ครั้นได้ฟังคำทูลของมโหสถแล้ว ต่างก็คิดตรงกันว่า ก่อนนี้นะพวกเราเคยได้ทราบเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของมโหสถ ก็เพียงข่าวคราวเล่าลือเท่านั้นเอง แต่คราวนี้ล่ะ เป็นโอกาสดี ที่พวกเราจะได้เห็นประจักษ์ด้วยตาของตน ครั้นแล้วทั้งหมด จึงได้ขอตามเสด็จไปด้วยโดยพร้อมหน้ากัน ในยามนั้น บริเวณริมฝั่งของสระโบกขรณีทางทิศใต้ของพระนคร คับคั่งไปด้วยมหาชนนับพัน ซึ่งพร้อมใจกัน มารอดูดวงแก้วมณี ซึ่งบัดนี้ได้ฉายแสงเจิดจรัสอยู่ในกลางสระน้ำ แต่ไม่ปรากฏให้เห็นดวงแก้วมณีที่ชัดเจนแต่อย่างใด ทันทีที่มโหสถมาถึง ก็รีบมุ่งตรงไปที่ริมขอบสระ ยืนจ้องมองดูแสงแก้วมณีนั้น อย่างพินิจพิจารณา แม้นสระโบกขรณีนั้นจะกว้างใหญ่สักเพียงใดก็ตาม แต่พอมโหสถสังเกตดูเพียงครู่เดียวก็รู้ทันทีว่า แสงที่เห็นนั้น มิใช่แสงที่พวยพุ่งขึ้นมาจากสระอย่างแน่นอน แท้ที่จริง คงเป็นเพียงเงาสะท้อนของดวงแก้วมณีเท่านั้น แต่ปัญหาที่ยากยิ่งกว่านั้นก็คือ แล้วแก้วมณีนั้นล่ะ ตั้งอยู่ณที่แห่งใดกัน เมื่อคำถามนั้นผุดขึ้นในใจเช่นนี้ มโหสถจึงดำริต่อไปว่า เมื่อแก้วมณีนั้น มิได้อยู่ในสระ ก็ควรจะอยู่ในบริเวณรอบสระโบกขรณีนี้นะ ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งเป็นแน่ คิดดังนี้แล้ว มโหสถ จึงเร่งสำรวจตรวจตราดูโดยรอบ เหลียวมองข้างโน้นข้างนี้ เป็นเหตุให้มหาชนที่เฝ้าดูอยู่ต่างแปลกใจไปตามๆกัน สุดที่จะคาดเดาได้ว่า มโหสถกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ ในขณะที่หลายคนพยายามแหงนมองตาม โดยที่ยังไม่รู้เลยว่า เขากำลังมองหาสิ่งใดกันแน่ มโหสถ ค้นหาที่มาของแสงแก้วนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก็พลันสังเกตเห็นต้นตาลต้นหนึ่ง ชูลำต้นโดดเดี่ยวสูงชะลูด อยู่ในที่ไม่ไกลจากขอบสระเท่าใดนัก ในที่สุดมโหสถ จึงคาดคะเนจากสิ่งที่เห็นว่า แสงของแก้วมณี ที่ปรากฏในสระน้ำ เป็นเพียงเงาฉายของดวงแก้วมณี ซึ่งสะท้อนมาจากที่อื่นใดมิได้เลย นอกเสียจากบนต้นตาลต้นนี้นะ ครั้นกำหนดชัดลงไปเช่นนั้นแล้ว จึงได้กราบทูลท้าวเธอว่า ขอเดชะพระบารมีปกเกล้า ข้าพระพุทธเจ้า พิเคราะห์เห็นด้วยเกล้าว่า แก้วมณีนี้นะ มิได้อยู่ในสระโบกขรณีนี้ดอกพระพุทธเจ้าค่ะ เอ๋อย่างไรกันพ่อบัณฑิต พระองค์ตรัสด้วยทรงฉงนพระหฤทัย บัดนี้เธอก็เห็นเองแล้วมิใช่หรือว่า แสงนั้นน่ะ ปรากฏแวววาวอยู่ในกลางสระน้ำ เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าแต่ฝ่าละอองธุลีพระบาท แต่นั่นก็มิได้หมายความว่า แก้วมณีนั้นน่ะ จะต้องตั้งอยู่ตรงนั้นเสมอไปนะพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถกราบทูลดังนี้แล้ว ก็ขอพระราชทานพระวโรกาส ทดลองให้ทรงทอดพระเนตร โดยให้คนยกถาดขนาดใหญ่ ซึ่งใส่น้ำจนเต็มปรี แล้วนำมาวางลงที่ริมขอบสระ ทันทีที่ถาดนั้นถูกวางลง แสงแก้วก็พลันปรากฏให้เห็นอยู่ในถาดน้ำ เช่นเดียวกับที่เห็นในสระโบกขรณี มโหสถจึงได้กราบทูลว่า ขอเดชะพระองค์ผู้สมมุติเทพ ขอเชิญฝ่าพระบาททอดพระเนตรเถอะ ใช่ว่าแก้วมณีนี้นะ จะปรากฏเห็นแวววาวอยู่เพียงในสระโบกขรณีเท่านั้นก็หาไม่ได้ ในถาดน้ำนี้นะ แม้ไม่ได้มีดวงแก้ว แต่แสงแวววาวก็ยังปรากฏ ในสระนั่นก็เช่นเดียวกัน แสงแวววาวที่ปรากฏนั้น เป็นเพียงเงาฉายของแก้วมณี ซึ่งสถิตอยู่ในที่สูงแห่งใดแห่งหนึ่งโดยรอบสระนี้เป็นแน่แท้พระพุทธเจ้าข้า ส่วนพระเจ้าวิเทหราช ครั้นได้ทอดพระเนตรเงาแก้วมณีที่อยู่ในถาดน้ำแล้ว จะทรงมีพระราชดำรัสอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป